ทุกวันนี้นะครับ ทุกคนรู้ไหมหัวยังซ่อมอาการ iOS เสียอยู่เลยครับ เครื่องรวน เครื่องค้าง เครื่องแฮงก์ ทุกคนไม่รู้แค่ข้อเดียวเอง ข้อไหน มา สวัสดีครับผม พบกันแล้วนะครับกับพวก HoukandBank ครับผมนะครับ จากต้นคลิปที่บอกว่า อาการเสียของเครื่อง iOS หรือ iPhone iPad นะครับรวมถึง iPod บางรุ่นด้วยครับผมที่สามารถอัปเดตiOS ได้ครับผม มันมีอาการเสียอย่างเช่นว่าเครื่องค้าง เครื่องแฮงก์นะครับผมแอปเด้งนะครับใช้แอปบางตัวไม่ได้ แอปหลักบางตัวหายไปอย่างเช่นกล้องนะครับเข้ากล้องไม่ได้ เข้ากล้องถ่ายกล้องหลักไม่ได้ แต่ว่าเข้าในแอปพลิเคชันบางตัวดันถ่ายได้ หรือโหอาการหลายหลากนะครับ ที่เสียแล้วเข้ามาหาหวกนะครับหวกวิเคราะห์ แล้วยังไม่ทันไขน็อตเปิดเครื่องเลยด้วยซ้ำครับผม เพียงแค่ล้างเครื่องก็ใช้งานได้แล้วครับผม วันนี้ผมก็เลยไปทำคลิปให้ทุกคนได้ดูครับว่าเฮ้ย อาการพวกนี้บางทีแล้วเราต้องทำอะไรก่อนนะครับก่อนที่จะมาร้านนะครับบางทีคนอยู่ไกลครับไม่สะดวกเลยนะครับผมหรือเป็นการป้องกันได้ครับผมจะได้ไม่ต้องมาเข้าร้าน และเหตุผลน่ะที่ผมบอกทุกคนตอนนี้มันเกิดจาก iOS ทั้งสิ้นครับผม ทุกคนคงสงสัยเฮ้ย เราก็ใช้งานอยู่ดีๆเนี่ยคนที่เสียครับ แล้วมันเสียได้ไง ทั้งที่ Apple ส่ง message มาว่าเนี่ยมี iOS ใหม่มาให้คุณอัปเดต ก็อัปเดตไปนะครับ แล้วเสียได้ไง รู้ไหมครับเสียได้ไง เพราะว่าในการที่เราอัปเดตทุก iOS ครับผม ข้อเสียข้อผิดพลาดที่อยู่ในซอฟต์แวร์ตัวเก่า มันติดเรามาด้วยครับผม โดยที่ทุกคนไม่รู้เลยครับ มันติดมาด้วยนะครับ เราก็สะสมนะสะสมข้อผิดพลาดของซอฟต์แวร์เนี่ย ซึ่งมันมีอยู่แล้ว บางทีเรา install เกม 10 เกม install แอปพลิเคชัน 10 แอป ลบภาพ ลบวิดีโอ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้กับบางทีกด restart บ่อยๆนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ ที่มันมีข้อผิดพลาดของซอฟต์แวร์ติดพ่วงมาด้วยครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไข ที่ไม่อยากให้มันติดมาก็คือนานๆทีที่เราอัปเดต iOS มาประมาณ10 iOS อย่างเงี้ยเราก็ล้างเครื่องบ้างครับผม เก็บข้อมูลที่สำคัญแล้วก็ล้างเครื่องบ้างสักหนึ่งครั้งครับผม จะไม่เกิดข้อผิดพลาดพวกนี้เลยนะครับ ทุกเครื่องจะใช้งานได้เป็นอย่างดีครับผม เพราะว่า 60%ที่เครื่องเสียเพราะ iOS หรือเป็นเพราะโปรแกรมล้วนๆครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือ iPod หรือเครื่อง MacBook ก็ตามครับผม iOS ล้วนๆเลยครับผมนะครับบางทีใช้มา 3 ปีนะครับอัปเดตอย่างเดียวครับผมไม่เคยล้างเก็บข้อมูลแล้วล้างลงใหม่บ้างเลยครับผม นี่แหละครับทำให้มันเสีย เพราะฉะนั้น ด้วยความเป็นห่วงจริงอยากให้ทุกคนได้ลองฟังแล้วก็คิดตามดู แล้วก็ลองทำตามด้วยครับผม จะได้ไม่ต้องเข้ามาหาช่างนั่นเองครับผมก็ติดตามสาระดีได้กับHoukandBank ครับผมฝากเพจHoukandBank แล้วก็ YouTube Channel HoukandBank ด้วยครับฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะ เจอกันในความรู้หน้าครับผมHoukandBank สวัสดีครับ